คันนี้นะคะใส่ชุดล้อแม็ก ซี อี ยี่สิบแปด นะคะ ขอบ สิบแปด ค่ะ มาดูด้านหลังกันนะคะ คันนี้นะคะจะเป็นชุดช่วงล่างเพลาโปรแกน สามสิบเอ็ด มาพร้อมกับแม็กโปรลายก้านซิ่ง ขนาด สิบห้า นิ้ว รัดด้วยยาง เอ็กซ์ ซี ดี สอง ขอบ สิบห้า มาพร้อมแหนบขนาด สิบหก มิล ห้า ชั้น สอง ตับบรรทุก ห้า ตัน พร้อมโช้คแกน ยี่สิบ มิลสี่ต้น ภายในพร้อมบุตะแกรงเหล็ก แข็งแรงทนทานค่ะ ตู้ซิ่งทำเงินต้องคันนี้เท่านั้น